พญาขอมผู้ครองเมืองเอกชทีตา หรือเมืองสุวรรณโคม มีธิดานางหนึ่งชื่อนางไอ่ ซึ่งจัดเป็นหญิงที่มีรูปร่างงดงาม ในวัยแตกเนื้อสาว ซึ่งจะหาสาวงามนางใดมาเทียบมิได้ ความงดงามของนางเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแดนไกล เจ้าชายหลายหัวเมืองต่างพากันหมายปอง อยากได้มาเป็นคู่ครองกันทุกคน ท้าวผาแดงเจ้าเมืองผาโพง ทราบข่าวลือถึงสิริโฉมอันงดงามของนางไอ่ ก็เกิดความหลงไหลใฝ่ฝันในตัวนางเป็นอย่างมาก จึงวางแผนทอดสัมพันธ์ไมตรีด้วยการส่งแก้วแหวนเงินทอง และผ้าแพรพันเนื้อดีไปฝากนางไอ่ เมื่อมหาดเล็กนำสิ่งของไปมอบให้ แถมยังได้บอกกับนางไอ่ถึงความรูปหล่อองอาจและผึ่งผาย ของท้าวผาแดงให้ฟัง เท่านั้นเองนางก็เกิดความสนใจ และฝากเครื่องบรรณาการไปฝากท้าวผาแดงเป็นการตอบแทนอีกด้วย เมื่อท้าวผาแดงได้รับของฝากจากนางไอ่ จึงแอบขี่ม้าออกจากเมืองมาหานางไอ่ และได้สมัครรักใคร่กัน แล้วสัญญากันว่าจะทำพิธีสู่ขอ และแต่งงานกันตามประเพณีในไม่ช้านี้ ฝ่ายท้าวพังคี ลูกชายพญานาคศรีสุทโธ พญานาคผู้ครองเมืองบาดาล ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝัน อยากยนต์สิริโฉมของนางไอ่ ทั้งนี้เพราะเป็นเวรกรรมในอดีตชาตินั่นเอง ฝ่ายพญาขอม เห็นว่านางไอ่ธิดาสาว ผู้มีเรือนร่างและใบหน้าอันสิริโฉม หาหญิงใดในล่ามาเปรียบมิได้ ปัจจุบันนางก็โตเต็มสาวแล้ว จึงได้มีใบฎีกาแจ้งไปยังหัวเมืองน้อยใหญ่ ให้ทำบั้งไฟมาจุดแข่งขันกันที่เมืองเอกชทีจา เพื่อจุดถวายพญาแถนผู้เป็นใหญ่ในชั้นฟ้า บันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ส่วนอีกประการหนึ่ง หากบั้งไฟคนไหนขึ้นสูงกว่าคนอื่น ก็จะได้นางไอ่ธิดาสาวผู้เลอโฉมไปเป็นคู่ครอง พญาขอมได้กำหนดวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันงาน ทำให้เจ้าชายเมืองต่างๆทำบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสน มาจุดแข่งขันกันอย่างมากมาย บุญบั้งไฟครั้งนั้น มันเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่มโหฬาร พอถึงวันงานผู้คนก็หลั่งไหลมาทุกทั่วสารทิศ มีการแข่งขันตีกลอง ซึ่งคนอีสานเรียกว่าสิงกองกันอย่างคึกคื้น หนุ่มสาวต่างจ่ายพญาเกี้ยวพาราสีกันอย่างสนุกสนาน บุญบั้งไฟครั้งนี้ แม้ท้าวผาแดงจะไม่ได้รับฎีกาบอกบุญ เชิญให้นำเอาบั้งไฟไปร่วมงานด้วยก็ตาม แต่พญาขอมว่าที่พ่อตาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ฝ่ายท้าวพังคีเจ้าชายเมืองบาดาลก็อยากร่วมงานบุญกับมนุษย์ เพราะต้องการยนโฉมนางไอ่ คิดและวางแผนในใจว่าบุญบั้งไฟครั้งนี้ต้องไปให้ได้ แม้พ่อจะทัดทานก็ตาม จากนั้นก็พาไพร่พลส่วนหนึ่งเดินทางขึ้นมาเมืองมนุษย์ ก่อนโผล่ขึ้นเมืองเอกชทีตาของพญาขอมผู้เป็นใหญ่ ท้าวพังคีก็พาบริวารแปลงร่างเป็นมนุษย์บ้างสัตว์บ้าง ส่วนท้าวพังคีได้แปลงร่างเป็นกระรอกเผือก ซึ่งชาวอีสานเรียกว่ากระรอกดอน ได้ออกติดตามลอบยลโฉมนางไอ่ในขบวนแห่ของพญาขอม เจ้าเมืองไปอย่างหลงไหลในความงามของนาง การจุดบั้งไฟแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน ทุกคนต่างใจจดใจจ่ออยากรู้ว่า บั้งไฟเจ้าชายเมืองไหนจะชนะ และได้นางไอ่ไปครอง ซึ่งการจุดบั้งไฟครั้งนั้นท้าวผาแดงและพญาขอมมีเดิมพันกันว่า ถ้าบั้งไฟท้าวผาแดงชนะบั้งไฟของพญาขอม ก็จะยกนางไอ่ธิดาสาวให้ไปเป็นคู่ครอง ผลปรากฏว่าบั้งไฟของพญาขอมไม่ขึ้นจากห้าง ส่วนของท้าวผาแดงแตกระเบิดคาห้าง คงมีแต่บั้งไฟของพญาฟ้าแดด เมืองฟ้าแดดสูงยาง และของพญาเชียงเหียนแห่งเมืองเชียงเหียนเท่านั้นที่ขึ้นสู่ท้องฟ้านานถึง3 วัน 3 คืนจึงตกลงมา แต่พญาทั้งสองนั้นเป็นอาของนางไอ่ เธอจึงไม่ตกเป็นคู่ครองของใคร เมื่อบุญบั้งไฟสิ้นสุดลงท้าวผาแดงและท้าวพังคี ต่างฝ่ายต่างกลับบ้านเมืองของตน แต่ในที่สุดท้าวพังคีก็ทนอยู่ในบ้านเมืองของตนไม่ได้ เพราะหลงไหลในสิริโฉมอันงดงามของนางไอ่ จึงพาบริวารย้อนขึ้นมายังเมืองเอกชาติตาอีก โดยแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกอย่างเดิม ส่วนที่คอแขวนกระดิ่งทองไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้หน้าต่างห้องนอนของนางไอ่ เมื่อเสียงกระดิ่งทองดังกังวานขึ้น นางไอ่ได้ยินก็เกิดความสงสัย จึงเปิดหน้าต่างออกไปดู เห็นกระรอกเผือกวิ่ง และเต้นไปเกาะกิ่งนั้นกิ่งนี้ ด้วยท่าทางน่ารักและเอ็นดู นางจึงเกิดความพอใจอยากได้ขึ้นมา จึงสั่งให้นายพรานฝีมือดีออกติดตามจับกระรอกเผือกนั้นให้ได้ แต่จนแล้วจนรอดนายพรานก็ยังจับตัวไม่ได้ เพราะความว่องไวของกระรอกเผือกตัวนั้น นางจึงเกิดความไม่พอใจขึ้นมาแทนที่ และสั่งให้นายพรานจับให้ได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย นายพรานออกติดตามกระรอกเผือก เริ่มตั้งแต่บ้านพันดอน บ้านน้ำข้อง จนถึงบ้านดอนสาย บ้านม่วงก็ยังจับตัวไม่ได้ ในที่สุดผลกรรมแต่ชาติปางก่อนก็ตามมาทัน เมื่อกระรอกเผือกตัวน้อยหนีนายพรานมาถึงต้นมะเดื่อที่มีผลสุกเต็มต้น เจ้ากระรอกน้อยก็ก้มหน้าก้มตากัดกินลูกมะเดื่อด้วยความหิวโหย นายพรานไล่ตามมาทันจึงเกิดความโมโหที่จับเป็นไม่ได้ จึงตัดสินใจจับตายด้วยการใช้หน้าไม้อาบยาพิษ ยิงถูกร่างเจ้ากระรอกเผือกเต็มลัก กระรอกเผือกหรือท้าวพังคี รู้ตัวว่าต้องตายแน่ๆ จึงสั่งให้บริวารกลับเมืองบาดาล เพื่อนำเอาความไปเล่าให้บิดาฟัง ก่อนจะสิ้นใจ ท้าวพังคีก็แสดงอิทธิฤทธิ์โดยไล่มนต์อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของตนมีมากมายถึง 8,000 เล่มเกวียน มากพอที่จะเลี้ยงผู้คนได้ทั้งเมืองอย่างทั่วถึง เมื่อกระรอกเผือกสิ้นใจตาย นายพรานกับพวกนักล่าฝีมือฉกาจก็นำเอาร่างของกระรอกเผือกไปชำแหละเอาเนื้อที่บ้านเชียงแหว เมื่อนายพรานปาดเอาเนื้อแบ่งให้ผู้คนทั้งบ้านใกล้บ้านไกลได้กินกัน ปรากฏว่าเนื้อของกระรอกน้อยก็เพิ่มขึ้นมาอย่างทวีคูณ ผู้คนในเมือง ต่างพากันกินเนื้อกระรอกอย่างอิ่มหมีพีมัน ยกเว้นผู้คนที่บ้านดอนแม่ไม้ที่ไม่มีผัว ซึ่งอยู่กลางทุ่งหนองหานเท่านั้น ที่พวกพรานไม่ได้แบ่งปันให้กิน ฝ่ายบริวารท้าวพังคีเมื่อกลับถึงเมืองบาดาล ก็เล่าเหตุการณ์ท้าวพังคี ถูกนายพรานฆ่าตาย ให้พญานาคราชผู้เป็นบิดาฟัง บิดาท้าวพังคีก็เกิดความกริ้วโกรธโกธา สั่งจัดบริวารเป็นริ้วขบวน ยกกำลังพลโกธาทัพ ขึ้นไปอาละวาดเมืองพญาขอมถล่มทลายให้หายแค้น พร้อมประกาศก้องว่าใครกินเนื้อลูกพังคีของข้า พวกมึงอย่าได้ไว้ชีวิต พญานาคพาบริวารออกอาละวาดไปทั่วเมืองเอกชะทีตา เสียงดังคืนคืนฆ่าผู้คนตายไปอย่างมากมาย สุดขนานับ แผ่นดินเมืองพญาขอมก็ล่มทลายลง เป็นหนองหานต้นน้ำลำปาว ส่วนบ้านดอนแก้วหรือดอนแม่ไม้แห่งเดียวที่ผู้คนไม่ได้กินเนื้อท้าวพังคี จึงไม่ได้ล่มสลายลง ขณะที่บ้านเมืองกำลังล่มทลายเพราะอิทธิฤทธิพญานาคอยู่นั้น ท้าวผาแดงก็ขี่ม้าบักสามเหยาะย่างมุ่งหน้าไปหานางไอ่ท้าวผาแดงเห็นพญานาคเต็มไปหมด ก็ได้เล่าเรื่องที่พบเห็นให้นางฟัง นางกลับไม่สนใจ ได้แต่ทำอาหารที่มีกลิ่นหอมหวน เป็นพิเศษมาให้ท้าวผาแดงรับประทาน ท้าวผาแดงจึงถามว่าเนื้ออะไรจึงหอมหวนนัก จึงได้รับคำตอบจากนางว่าเนื้อกระรอก ถูกนายพรานยิงตายนำมาให้ เท่านั้นเองท้าวผาแดงก็ทราบในทันทีว่าเป็นเนื้อของท้าวพังคี ลูกชายเจ้าเมืองบาดาล จึงไม่ยอมกินอาหารต้องห้าม ที่นางยกมาให้ พอตกกลางคืนผู้คนหลับสนิทเหตุการณ์ร้ายก็ได้เกิดขึ้น เสียงคืนแผ่นดินถล่มดังมาแต่ไกล ท้าวผาแดงจึงรู้ได้ทันทีว่าเป็นการกระทำของพญานาค จึงคว้าร่างนางไอ่ขึ้นขี่หลังม้าบักสามหนีออกจากเมืองอย่างสุดฝีเท้าเพื่อให้ปลอดภัย แต่นางไอ่ก็ได้กินเนื้อกระรอกกับชาวเมืองด้วย แม้ว่าท้าวผาแดงจะควบม้าคู่ชีพไปทางไหน นาคก็ดำดินติดตาม แผ่นดินก็ถล่มทลายไปด้วย ท้าวผาแดงควบม้ามุ่งไปทางภูพานน้อยต้นลำห้วยสามพาดเพื่อหนีไปยังเมืองผาพง พญานาคก็ติดตามอย่างไม่ลดละ และแปลงร่างเป็นไม้ยางขนาดยักษ์ขวางเส้นทางไว้ ม้าบักสามก็กระโดดข้ามอย่างสุดฤทธิ์สองขาหน้าข้ามขอนไม้ไปได้ แต่สองขาหลังคู้ขึ้นมาไม่ข้าม จึงทำให้ม้าเสียหลักล้มพังพานลง อวัยวะเพศของม้าไปกระแทกกับภูพานน้อย เป็นร่องลึกลงไป และกลายเป็นต้นลำห้วยสามพาดมาตั้งแต่บัดนั้น ในที่สุดนางไอ่ก็ถูกพญานาคใช้หางฟาดตกลงจากหลังม้า และจมลงไปในน้ำตายต่อหน้าท้าวผาแดง ด้วยเหตุสุดวิสัยที่จะช่วยนางเอาไว้ได้ เมื่อท้าวผาแดงกลับถึงเมืองผาพง ก็คิดถึงนางไอ่เมียรัก ข้าวปลาไม่กิน ร่างกายผายผอม เกิดล้มป่วยลง และตรอมใจตายตามนางไปในที่สุด เมื่อท้าวผาแดงตายเป็นผี ก็ยังมีความอาฆาตเคียดแค้นพญานาคอยู่ไม่วาย พอได้โอกาสเหมาะผีผาแดงก็เตรียมไพร่พล เดินทัพผีไปรบกับพวกพญานาคให้หายแค้น บริวารผีท้าวผาแดงมีเป็นแสนๆ เดินเท้าเสียงดัง อึกทึกปานแผ่นดินจะถล่มเข้ารายล้อมเมืองพญานาคเอาไว้ทุกด้าน ต่างฝ่ายต่างใช้อิทธิฤทธิ์รบกันนานถึง7 วัน 7 คืน ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ ฝ่ายพญานาคราชเจ้าเมืองบาดาล ซึ่งแก่ชราภาพมากแล้ว ไม่อยากก่อกรรมก่อเวรเพราะต้องการไปเกิดในแผ่นดินพระศรีอริยเมตไตร จึงไปหาท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ให้มาตัดสินความท้าวเวสสุวรรณจึงเรียกทั้งสองฝ่ายมา โดยให้ทั้งสองฝ่ายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทราบท้าวเวสสุวรรณจึงบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันเป็นผลของบุพกรรม หรือกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อน ที่ตามมาในชาตินี้ และทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลก้ำกึ่งกัน จึงให้ทั้งสองเลิกลาไม่ต้องเข่นฆ่ากันอีก ขอให้มีเมตตาต่อกัน และให้ทั้งสองฝ่ายรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรม และให้มีขันติธรรมต่อไป ผีท้าวผาแดงและพญานาคได้ฟังคำสั่งสอนของท้าวเวสสุวรรณก็กลับมีสติเข้าใจในเหตุผล และต่างฝ่ายต่างอนุโมทนาสาธุการ เหตุร้ายจึงยุติลงด้วยความเข้าใจ มีการให้อภัยกันในที่สุด และนี่คือบทสรุปของผาแดงนางไอ่